ทำไมถึงได้กันไขเลยครับอาจารย์เป็นสังฆังนมามิ ชูปฏิปโน ชื่อสีมาขวดโตมาทาก็ไม่หายนี่ กรากเกลือนทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนกัน เกากันไม่หมดไม่สิ้น จงเป็นเว้นเป็นวงเติด อย่าได้เบียดเบียนรังเคยเลยนี่มึงคอยท้องแล้วนะ ปราวัดโลกพอดินจำไปสวดได้ซึกไง เดี๋ยวท้องมาอยู่ปะนั้นเปล่งผู้หญิงก็ดอกได้ใครเพียงได้ ก้องไม่เตยจักตีที่เจ้าตายจักจี้ลงแล้ว เจอแมงวัว เจอแมงวัวก็เชือกมาดัดแล้วเรามามัดลำมันตีก็ให้มันร้องมอมอแล้วเราก็ได้ลำแมงวัวเจอแมงวัวก็เชือกมาดัดแล้วเรามามัดลำมันให้ดีถ้าว่างัวมันขี้เดินไม่ดีเราเหยียบขี้วัวยกขึ้นลำวัวตั้งแรกที่เจ็ดเราเหยียบขี้วัวที่รู้ลาแม็ดเดินเหยียบขี้วัวตอนเสียงดังเป็ดตอนนี้ไปจัดที่ป้ายารัดงั้นต้องระวังงั้นต้องระวังงั้นต้องระวังไอ้รอขี้วัว โรเพลงบาดหลวกไอ้ร้อย เพลงไอ้ร้อยเปียกจ้ากัดแม่วัวอ๋อ ร้องได้เป็นมึงอ่ะคนเราเป็นศิลปินต้องทำได้ใช่ไหมไอ้ได้ตามความสามารถ แต่ตึงในปุ่นแก้วหรอ เตอร์นิโยไก่เปียกไอ้นัดร้องเพลงกันตกคืน ร้องเป็นไหมลูกไอ้ปุ่นแก้วอ๋อนี่อาจารย์ผม แต่แรกก็เชื่อรำวงไม่เคยเลือกผม ไม่เคยเลือกผมกับ ร้องได้นะร้องได้กับ คิดว่าจุดยอดเลยเพลงเก่าเก่าแก่แก่พอร้องได้เพลงเพราะไม่ใช่ว่าเราแต่ก็ผมต้องจัด ร้องเพลงไม่ใช่ร้องเปิดร้องเพื่อร้องว่าเมื่อไรเปียกก็เพราะมันรอริ่งต้องเป็นรอริ่งจริงงั้นรอเลือดต้องเป็นรอเลือดไม่ใช่ร้องเพื่อร้องเพื่อร้องว่า เพลงก็ใกล้ตื่นร้องได้อะได้ได้แนวกับใจเหมือนจริงก็ได้เออลองแล่ทักเพลงที่โลกกับกับแล่พออีร้องเพลงคุณปองว่าเปียกมึงแล่กู มึงแล่แต่คุณปองเดี๋ยวของกูหม้อทำมันแต่ปากใจ มึงแล่แต่คุณปองไอ้เปียกมึงแล่แต่คุณปองว่าว่ามึงแล่แต่คุณปองนี่ แม่ก้นพองก้นพองมิ่นตอดอย่าลุยลุยลุย อีกี้ในเปรตนี่ เกลียดนักหน้าโบโลตันจริง อีร้องเพลงใหญ่เมืองจริง หาโจกูได้ หอมมาลายกูร้องดี หอมมาลาย ที่ชายรับมา จากเจ้าเพราะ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 เสียงไม่เหมือนเนื้อเพราะในเพียงร้องวัน ร้องใจเมืองจริงต้องบีบมูกลูกมึงร้องแรกกูบีบมูกไงเหมือนใจเมืองจริงเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ใจก่อน
เอาอุดเร็วๆอุดอุด
อ๋อมาลาย ที่ชายรับมาจากเจ้า รับมาจากสาว
ตายห้องเดียว ไอ้แครงมันใจ ไอ้เพลงนี่ไม่ตากูว่าดังมาหรอก นายลองแรกที่นายปุดแก้วสักเพลงที่เพลงไรที่ตื่นร้องได้อะจำเจอเพลงไม่ใจโต๊ะผมร้องได้แต่เพลง เพลงไอ้ไรไอ้ไรเนี่ยเพลงไอ้จัด เดี๋ยวไอ้ไอ้จัดคนเราเปียงนั่น ไอ้ไร ไอ้เตโกเกี้ยงแก้มดอกไม้รวมตอนนั้นเพลงไอ้ไรนี่ไอ้ไรแต่เราตะโกนไม่ต้องใจแต่มารวมกันนั้นไอ้เตจัดนี่เรานี่ไม่เข้ากันนะบุญเราไม่พอนั้น จบแล้วอัน ยังนึกไม่ออกกันอยู่เลย เพลงไอ้ไรคอยเปียกก็อยากแต่แต่ตั้มบุญรวมจานแต่ตั้งหูบาทรวมกันเออนั่นแหละอันในร้อย อ่า ด้วยกราวด้วยกระหม่อมนายต้องกราบถวายบังโคลนพระเจ้าค่ะ ช่วยแก้วใจไม่ไหวรถตีบจากกันนะ ไหวเจ้าเมืองตาไหวบังโคลนแกมเดือ จริง ให้ด้วยกราวด้วยกระหม่อมให้นายแก้วเจ้าก็ทำความเคารพม่อมพอ
เออโชคดีนายแก้ว เออมากันทั้งหมดสามนายก็เกิดเชิญตรงนี้
ด้วยกล่าวด้วยกระหม่อมนายโตกราบถวายบังคม ม่อมพอที่เคารพนี่ประการได้รับสั่งประการใดรับสั่งมาด้วยกล่าวพวกเราจะจัดการมาแล้วค่ะ
เออว่ายังไงตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นจะต้องช่วยแก้ไขนายแก้วว่ายังไงบ้าง
ม่อมพอตามกล่าวกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
ใช่
ไอ้แก้วนี่แรงเลยไม่ก็เรียกว่าไม่รู้จักคำพูดตัวเอง นั่นมึงว่าแรงแล้วไม่รู้จักคำพูดตัวเองเลยล่ะโต มันแรงว่าซื้อก็เดียว มันแรงว่ากล่าวกระหม่อม กูตามเลยแต่ต้องว่ากล่าวกระหม่อมเกิดเลย